สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมต้อนรับปีใหม่มาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน โดยกติกามีอยู่ง่ายๆก็คือทุกคนจำเป็นต้องตอบคำถามสองข้อดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งท่านรู้จักช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งจากที่ไหนข้อที่สองคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่องอะไรที่ทำให้ท่านหลงรักพร้อมบอกเหตุผลซึ่งท่านใดก็ตามที่ตอบคำถามครบทั้งสองข้อแล้วและมีเหตุผลที่โดนใจแอดมินอ้วนน้อยมากที่สุดก็จะรับไปเลยครับเสื้อแฟนพันธุ์แท้อ้วนน้อยซอยหนึ่งเป็นจำนวนสิบรางวัลรางวัลละหนึ่งตัวและอีกรางวัลก็คือ member ดูหนังทุกเรื่องที่ผมนำมาเล่าในช่องแบบฟรีๆในเว็บไซต์อ้วนน้อยซอยหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งเดือนจำนวนสิบรางวัลรางวัลละหนึ่ง ไอ ดี สำหรับผู้ที่อยากร่วมสนุกกิจกรรมสามารถเข้าไปตอบคำถามทั้งสองข้อนี้ได้ที่ Google Form ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description นี้นะครับซึ่งวิธีการตอบคำถามก็ง่ายๆเพียงแค่ใส่ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อกลับจากนั้นก็ตอบคำถามทั้งสองข้อแล้วกดส่งเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับจะประกาศผลอีกครั้งวันที่สิบหกมกราคมที่หน้าเพจ Facebook อ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับ อ้อแล้วที่สำคัญหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่เพจอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับได้มีคลิปเล่าหนังอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube ถูกนำไปลงไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปที่โหดเกินไปรุนแรงเกินไปหรือถูกกฎของ YouTube ให้ติดแดงคลิปพวกนี้จะถูกนำไปอัพลงในเพจอ้วนน้อยซอยหนึ่งอย่าลืมตามเข้าไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เพจผมด้วยนะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนี้ข้าพเจ้าแอดมินอ้วนน้อยซอยหนึ่งขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนจงมีแต่ความสุขไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้มีชีวิตคู่ครองที่ดีทุกๆคนนะครับขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเสมอมาถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนก็คงไม่มีผมในวันนี้เหมือนเหมือนกันแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ